BCM Air โดยตัวในคลิปก็จะเป็นตัว MCMR ตัวรางหน้ายาว 14.5 นิ้ว โดยตัวนี้เนี่ยก็ผลิตโดย VFC เป็นค่ายของไต้หวันที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ โดยตัวนี้มือหนึ่งค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ20,000 ต้นๆ โดยจุดเด่นของตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยก็คือจะเป็นเรื่องของ marking โดยตั้งแต่หัวยันท้ายกระบอกเนี่ยจะเป็นของแต่งของค่าย BCM แต่ใต้รางเนี่ยก็มี marking เขียนว่าเป็น Airsoft Use Only อยู่ ใครที่ serious หน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องหาทางลบเองนะครับ มาในส่วนของ body เนี่ยก็จะเป็นการยิง marking ร่องลึก ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบ marking ร่องลึกมากๆ ดีกว่าแบบที่เป็นตัวอักษรสีขาวๆในส่วนของกลีบมือเนี่ยก็จะเป็นกลีบมือแต่งเหมือนกัน ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ feeling touch ของกลีบมือตัวนี้มาก โดยรวมแล้วเนี่ยภายนอกเนี่ยจัดเต็มมากๆ เหมาะสุดๆสำหรับคนที่เน้นความสมจริง แล้วก็มาในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของภายในของปืน โดยปืนแก๊สเนี่ยเวลา take down มาก็จะเหมือนปืนจริงมากๆ และด้วยความที่ค่าตัวรุ่นนี้อยู่ที่ 20,000 ต้นๆ ชุดยิงภายในเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย ดูจากในภาพก็ได้นะครับว่าแม่เหล็กเนี่ยดูติดเลย แล้วก็ยังมีส่วนอื่นอีกนะครับที่เป็นเหล็กเช่นพวกปลดแม็ก bolt และสเปคของตัวนี้เนี่ย bolt จะเป็น bolt แบบ high speed ถึง bolt จะเป็นเหล็กที่มีน้ำหนักค่อนข้างหนักแต่ก็ยังยิงกระชับอยู่ทำให้ feeling การยิงเนี่ยดีขึ้นมากๆ แล้วก็ตัวนี้มี feeling การลั่นไกที่ดีมาก แต่ก็ต้องระวังเรื่องของสนิมหน่อยเพราะปืนเนี่ยมีเหล็กเยอะ ต่อมาเนี่ยในจุดของข้อเสีย ตอนผมถ่ายอยู่ในอยู่ๆแม็กรั่วเฉยเลยนะครับ ซึ่งพอไปสอบถามคนที่เขาเล่นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น V2 O-ring แม็กเนี่ยไม่ได้ใช้ไซส์ขนาดตลาดทั่วไปทำให้การซ่อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก ลองไปดูในส่วนของการ test ยิงได้เลยนะครับ ก็โดยสรุปนะครับในเรื่องของ marking ความสวยงามการยิงดีเหมือนเดิมแล้วก็ไว้ใจได้สไตล์ VFC แต่ถ้าใครจะเอาไปลงสนามเนี่ยเรื่องความแม่นยำก็ยังน่าเป็นห่วงพอสมควร แล้วก็เรื่องที่แย่ที่สุดน่าจะเป็นส่วนของแม็กเนื่องจากปืนเนี่ยเป็นระบบแก๊สอยู่แล้ว มันทำให้แม็กเนี่ยต้องมีการซึมมีการรั่วเป็นปกติ แต่มันดันใช้อะไหล่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นทำให้การซ่อมเนี่ยเป็นเรื่องลำบากส่วนตัวเนี่ยเลยอยากแนะนำให้ซื้อเป็นเวอร์ชัน V3 ไปเลยดีกว่าโดยใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับกระบอกต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็น sniper ที่ส่งไปแต่งกับหมวดตูมาอีกราวๆ3-4 วันนะครับน่าจะได้ลงคลิปโดยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ